ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพทอดผ้าป่าสามัคคี ณ วัดผาจั๊บ ตำบลทุ่งแล้ง อำเภอลอง จังหวัดแพร่ วัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างห้องน้ำ 10 ห้อง และเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาศาลาการเปรียญ ทอดถวายในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 กองละ 199 หรือตามกำลังศรัทธา หรือโอนผ่านบัญชีธนาคาร ธ.ก.ส. สาขาลอง ชื่อบัญชี สมทบสร้างวิหารวัดผาจั๊บ เลขที่บัญชี 020 133 006 306 ขอให้บุญกุศลจากการทำบุญในวันนี้ จงประสบแก่ผู้ที่ร่วมทำบุญทุกท่านและครอบครัว จงประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดจะทำสิ่งใด ขอให้สมหวังตั้งใจทุกประการด้วยเทอญ